ชุด ธรรมะในชีวิตประจำวัน โดยอาจารย์สุจินต์ บริหารวนเขตต์
ขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์ต่อ คือท่านอาจารย์ได้เน้นถึงเรื่องว่า ควรมีการฟังพระธรรมนะครับทีนี้คงจะมีผู้สงสัยว่าแล้วจะต้องฟังไปนานสักเท่าไหร่ เพราะว่า คงจะมี อีกหลายท่าน สงสัยในเรื่องของการปฏิบัติว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่ควรจะปฏิบัติก็ควรจะได้มีการเริ่มต้นฟังพระธรรมให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากๆอยากจะขอให้ท่านอาจารย์ได้ช่วยอธิบายว่าการฟังพระธรรมเนี่ยจะฟังไปนานสักเท่าไหร่หรือว่าพอที่ผู้ฟังจะพิจารณาว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้มีการระลึกได้เพื่อที่จะได้เป็นการปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรมะอันนี้ขอกราบเรียนท่านอาจารย์ด้วยครับ
สิ่งไหนที่มีประโยชน์เนี่ยมีวันพอไหมคะ ถ้าเห็นประโยชน์จริงๆเนี่ยจะมีวันพอไหมคะ
อันนี้ผมขออนุญาตตอบอย่างนี้เลยนะฮะเพราะว่าปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ประโยชน์คือสิ่งที่จะต้อง ให้ความสะดวกสบายต่อชีวิตต่อร่างกาย
เดี๋ยวค่ะคำถามของดิฉันว่าสิ่งไหนที่มีประโยชน์ ถ้าผู้นั้นเห็นประโยชน์แล้วจะมีวันพอไหม อย่างการฟังธรรมเนี่ยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แล้วจะมีคำถามว่าเมื่อไหร่จะพอเนี่ยได้ไหมในเมื่อเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์
ก็คงจะ ตอบว่าพอไม่ได้ครับ
แน่นอนค่ะถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์จริงๆแล้วจะไม่มีคำถามอันนี้เลย ถ้ามีคำถามอันนี้หมายความว่าอยากได้ เพราะฉะนั้นก็มากะเกณฑ์ว่าแค่นี้พอหรือยังแค่นั้นพอหรือยังเพราะว่าอยากจะได้สิ่งซึ่งเกิดจากการฟังธรรมแต่ถ้าเห็นจริงว่าพระธรรมมีประโยชน์ขัดเกลากิเลสขัดเกลาความไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอเพราะว่าสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆนั้นเท่าไหร่ก็ไม่พอจนกว่าจะเป็นพระอรหันต์
ครับทีนี้มันมีความคิดอย่างนี้ครับว่าเพราะปกติแล้วเนี่ย การปฏิบัติเนี่ยก็ควรที่จะได้มีการเริ่มต้น ถ้าขืนไม่เริ่มต้นปฏิบัติเนี่ยแล้วอาจจะตายไปซะก่อนโดยที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะอันนี้เป็นความคิดที่เคยได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ไม่ทราบว่า
ค่ะเพราะขณะนั้นเข้าใจว่าเป็นตัวเราปฏิบัติจึงจะเริ่มต้นแต่ถ้ารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย
จะมีคำแนะนำ
ถ้าไม่มีหูกับไม่มีเสียงการได้ยินก็เกิดไม่ได้ถ้าไม่มีการฟังธรรมะเข้าใจจะอะไรปฏิบัติ นอกจากคิดเองว่าตัวเรากำลังปฏิบัติแต่ไม่ใช่การอบรมเจริญปัญญาปัญญาไม่เกิดปฏิบัติกิจของปัญญา ปัญญาไม่อบรมเจริญขึ้นเลยเพราะเหตุว่าปัญญาขั้นต้นไม่มีและจะเจริญขึ้นได้ยังไง
ขอกราบเรียนถามต่อไป ท่านอาจารย์กล่าวว่าโลภะก็เป็นกิเลสโทสะก็เป็นกิเลสโมหะเป็นกิเลสนะครับแต่ทีนี้ว่าพอเป็นโลภะแล้วเนี่ยนะฮะรู้สึกว่า ไม่เป็นความเดือดร้อนของผู้หนึ่งผู้ใดทั้งสิ้น เช่นมีความต้องการอยากได้แล้วก็ไปจัดหาซื้อมาได้โดยความสามารถ ก็ทำให้ไม่เห็นว่าแม้จะเป็นโลภะแม้จะกล่าวว่าเป็นกิเลสก็ไม่ได้ไปทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อตัวเองและผู้อื่นแต่ทีนี้ว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังมีความทุกข์ความเดือดร้อนมากเนี่ยรู้สึกจะเป็นเรื่องของโทสะ และเวลาที่เกิดความโกรธความไม่พอใจจนกระทั่งบางครั้งมีความรุนแรงมากๆแล้วก็แสดงออกมาแล้วก็มารู้สึกตัวทีหลังว่าแม้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรก็เลยเกิดความเดือดร้อนนี่ถ้าในทางปฏิบัติที่จะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันเนี่ย เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเราควรจะมีการแก้ไขอย่างไรครับเช่นลักษณะของโทสะคือความเดือดร้อนครับ
อย่าคิดที่จะแก้ไขนะอบรมเจริญปัญญาให้รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงค่ะไม่มีตัวเราจะไปบังคับจะไปแก้ อาจจะคิดว่าหมดไปได้ประเดี๋ยวเดียวเพราะคิดอย่างนั้นเพราะทำอย่างนี้เพราะนับ1 ถึง 10บางทีต้องถึง100ถึง1,000ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าโทสะก็ยังจะต้องเกิดอีกทำไมถึงได้พอใจเพียงเท่านั้นที่จะไม่มีสภาพธรรมะนั้นเพียงชั่วคราวแต่ก็ต้องเกิดอีกเรื่อยไป ทำไมไม่หาทางที่จะให้เข้าใจจริงๆแล้วก็ไม่ให้สภาพธรรมะนั้นเกิดขึ้นอีก ทำไมต้องการสิ่งซึ่งนิดเดียวหน่อยเดียวแล้วก็ไม่เป็นสิ่งซึ่งให้ผลจริงจังด้วยเพราะเหตุว่าดับไม่ได้ยังต้องเกิดอีกเพราะฉะนั้นก็ควรเป็นผู้ที่คิดจะดับกิเลสไม่ใช่เพียงแต่ไม่ให้โลภะเกิดไม่ให้โทสะเกิดเพราะว่าเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น
ก็เคยได้มีโอกาสคุยกับท่านที่มีความเดือดร้อนก็บอกว่าเวลาเนี้ยก็พอจะแก้ปัญหานี้ได้เวลาที่เกิดความโกรธความไม่พอใจก็เข้าห้องพระ แล้วก็ไปนั่งกำหนดพุทโธพุทโธเพื่อให้นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเนี้ยก็ทำให้จิตใจสบายก็เลยคิดว่าการปฏิบัติเนี้ยช่วยให้ความโกรธนะลดน้อยลงไป อันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ แล้วก็โกรธอีก
พอโกรธอีกก็มาเข้าห้องพระปฏิบัติอีกครับ
ค่ะ แล้วก็โกรธอีกค่ะไม่มีทางหมดก็ต้องโกรธอีก
แล้วก็คำแนะนำที่จะให้เป็นประโยชน์และถูกต้องจริงๆนั้นคืออย่างไรครับ
เจริญปัญญาเพราะว่าผู้ที่จะไม่โกรธต้องเป็นพระอนาคามีบุคคล อยากจะมีตัวตนอยากจะมียาวิเศษอยากจะมีอะไรก็ได้ที่ทำให้ไม่โกรธโดยไม่มีปัญญาเลยและจะเป็นไปได้ยังไง อะไรก็ได้ต้องการทุกอย่างนอกจากปัญญา ถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปัญญา กลัวปัญญาหรือว่าไม่ชอบปัญญาหรือว่าเบื่อปัญญาคะ
เพราะถ้างั้นอยากเรียนถามต่อไปครับคือทำยังไงถึงจะให้เกิดปัญญาครับ
มีทางเดียวค่ะ
ครับ
ฟังพระธรรมเพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมะเพื่อใคร เพื่อสาวกคือผู้ฟัง แม้ท่านพระสารีบุตรนะคะก็ต้องฟังพระธรรมค่ะผู้ที่บรรลุถึงความเป็นพระอรหันต์แล้วยังฟังพระธรรม เพราะฉะนั้นก็เห็นประโยชน์ผู้ที่เห็นประโยชน์ของพระธรรมแล้วจะ ยอมรับว่าไม่มีสมบัติอื่นใดที่จะเท่าพระธรรม เพราะเหตุว่าเงินทองลาภยศทั้งหมดนะคะก็ยังมีเวลาเสื่อมสูญได้แต่ว่าความเข้าใจที่ถูกต้องในธรรมะไม่สูญหายและไม่ว่าคนนั้นจะประสบกับโลกธรรมเสื่อมลาภเสื่อมยศ เจ็บไข้ได้ป่วยมีความทุกข์ด้วยประการใดๆก็ยังเบาบางได้เพราะรู้ว่าเป็นความจริงของธรรมะซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุปัจจัย ทำไมจึงต้องเกิด ซึ่งส่วนใหญ่ก่อนที่จะศึกษาธรรมะนะคะก็มักจะถามกันสมัยหนึ่งว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา แต่ถ้าศึกษาธรรมะแล้วคำตอบก็คือว่าเพราะต้องเป็นเราเป็นคนอื่นไม่ได้เพราะทำกรรมอย่างไรมาก็ต้องเป็นผลของกรรมนั้นที่คนนั้นจะต้องได้รับ ไม่มีคำถามอีกเลยว่าทำไมจึงต้องเป็นเรานอกจากอะไรจะเกิดขึ้นก็คือว่าเพราะต้องเป็นเราที่ได้กระทำสิ่งนั้นแล้วเพราะฉะนั้นผลก็คือต้องรับกรรมทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย
ก็อยากเรียนถามต่อไปอีกนะคือการฟังธรรมะเนี่ยก็ยอมรับหลักการฟังธรรมะเพื่อให้รู้ให้เข้าใจเพื่อจะได้เกิดปัญญาใช่ไหมครับทีนี้คำว่าความหมายของอาจารย์ที่ว่าฟังเนี่ย คงไม่ได้เป็นความหมายว่าตรงตัวนะครับคงหมายว่าการหมายถึงคงจะหมายถึงว่าการศึกษาธรรมะเช่นการอ่านจากตำรับตำราต่างๆหรือการได้ฟังจากผู้รู้แจ้งเห็นจริงจริงๆนั้นก็ยิ่งจะมีประโยชน์แต่ถ้าโอกาสไม่มีเราอาจจะศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมโดยการอ่าน ก็ อยากจะขยายความคำว่าฟังธรรมะ
ค่ะ
จากท่านอาจารย์
ค่ะทุกอย่างค่ะจะเป็นการสนทนาหรือว่าการอ่านนะคะ หรือการไตร่ตรองก็ได้แต่ให้ทราบว่า คำมาจากเสียง ถ้าไม่มีเสียงและคำจะไม่มีเลย ใช่ไหมคะ นั่งเงียบๆอย่างนี้ค่ะ เพียงแต่มองเห็นสีต่างๆแต่ไม่มีคำ เพราะไม่มีเสียง แต่เวลาที่นึกถึงคำหนึ่งคำใดก็ตาม เป็นการจำเสียง ที่มีความหมาย อย่างคำว่าพรุ่งนี้วันศุกร์มีเสียงไหมคะที่เราจำได้ว่าพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยต้องมีเสียงเพราะฉะนั้นการฟัง หรือการอ่านก็ไม่พ้นจากการที่จะจำเสียงซึ่งแสดงความหมายของสิ่งนั้นให้เข้าใจถูกต้อง ถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ทรงแสดงพระธรรมนั่งเฉยๆไม่มีเสียงเลยจากพระโอษฐ์ไม่มีคำใดๆเลยทั้งสิ้น ไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้เลย แต่เมื่อได้ฟังแล้วจำแล้วก็เขียนจารึกไว้ก็ยังคงเป็นคำ จากเสียงที่ได้จำไว้แล้วก็เข้าใจความหมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าฟังหรือว่าอ่านหรือว่าสนทนาอะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เกิดความเข้าใจถูก ความเข้าใจถูกซึ่งเป็นปัญญานั้นคือเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏที่เคยยึดถือว่าเป็นเราเป็นตัวตนให้ประจักษ์แจ้งจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วเหมือนกำมือที่ว่างเปล่า คือพิจารณาแล้วไม่มีอะไรที่เป็นเราหรือเป็นของเราจริงๆตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้า มีอากาศธาตุเนี่ยค่ะช่องว่างแทรกคั่นอยู่โดยละเอียดยิบ พร้อมที่จะแตกทำลายกระจัดกระจายเป็นผงธุลีเมื่อไหร่ก็ได้ขณะไหนก็ได้ นี่คือส่วนซึ่งเราเคยยึดถือว่าเป็นคิ้วเป็นตาเป็นแขนเป็นขาของเราแต่ความจริงแล้วก็เหมือนกับกองดินซึ่งมีอากาศธาตุแทรกคั่นอยู่ รูปไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกไม่ต่างกันเลยนะคะแข็งที่นี่ กับแข็งที่ตัวหรือแข็งที่ไหนที่ไหนก็คือลักษณะที่แข็ง เป็นธาตุแข็ง เย็นหรือร้อนที่ไหนก็ตามก็คือลักษณะที่เย็นหรือร้อนแต่พอมาอยู่ตรงส่วนซึ่งมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นเราก็เลยยึดถือว่านี่เป็นกายหรือว่าเป็นของเรา แต่ความจริงตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้าก็มีสมุฏฐานให้เกิด ว่ารูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะกรรมรูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะจิตรูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะอาหารรูปกลุ่มใดประเภทใดเกิดเพราะอุตุคือความเย็นความร้อน เพราะฉะนั้นก็มีสมุฏฐานทุกอย่างสำหรับทุกสิ่งที่เกิดไม่มีใครไปบันดาลและก็ไม่เป็นของใครด้วย เสียงที่ดับไปแล้วเป็นของใครได้ยินที่ดับไปแล้วเป็นของใครก็เป็นเพียงชั่วขณะจิตที่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับตามเหตุตามปัจจัยที่สะสมมาทำให้มีบุคลิกหรือว่าเป็นแต่ละบุคคลตามการสะสม แต่ก็คือจิตแต่ละขณะซึ่งเกิดดับสืบต่อมานั่นเอง มีใครคิดว่า จะฟังธรรมะเท่าไหร่จะพออีกหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเห็นประโยชน์ของธรรมะน้อยมากนะคะยังไม่เห็นว่าจะต้องฟังไปตลอดชีวิตและก็ไม่ใช่ชาติเดียวด้วยชาติไหนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังชาตินั้นประเสริฐสุด เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกชาติจะได้ฟัง ถ้าเกิดเป็นสัตว์แมวนกหนูพวกนี้ก็ไม่มีโอกาสเลยถ้าเกิดในประเทศที่ไม่มีคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีโอกาสอีก ถ้าไม่มีบุญที่สะสมไว้ในอดีตก็ไม่มีโอกาสได้ฟังแน่นอนค่ะ เพราะเสียงก็มีตั้งหลายเสียงแต่เสียงที่จะให้เข้าใจพระธรรมต้องเป็นเสียงซึ่งบุญที่ได้กระทำมาแล้วเป็นปัจจัยทำให้ได้ยิน
ครับขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์ครับคำว่าทำความดีในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย คือทำอย่างไรครับ
กุศลกรรมบท10ทานศีลภาวนา
หมายความว่าเริ่มตั้งแต่มีการบริจาคคือการให้ทาน แล้วก็อุทิศส่วนกุศลที่ได้กระทำแล้วให้กับบุคคลที่เป็นที่เคารพรักแล้วเวลาเห็นผู้
เท่านั้นเหรอคะ
แล้วเวลาเห็น
กว้างกันนั้นก็ได้ค่ะ
ครับ ปกติแล้วเนี่ย เมื่อพูดถึงกุศล ก็มักจะมุ่งไปในเรื่องของวัตถุทานเป็นสำคัญ แต่ที่ในกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัตถุทานเนี่ยกุศลอย่างอื่นที่พอจะมาเป็นการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีธรรมะส่วนอื่นด้วยอันนี้ก็ขอท่านอาจารย์
ค่ะก็คุณสุกลนำแล้วใช่ไหมคะว่าสังคหวัตถุ ค่ะต้องแปลคำนี้แล้วก็ต้องอธิบายว่าคืออะไรไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่มีใครเข้าใจ สังคหะก็คงจะเหมือนกับคำว่าสงเคราะห์ที่เราใช้ในภาษาไทยนะคะวัตถุในภาษาบาลีนะคะใช้คำนี้บ่อยๆเป็นเรื่องหรือเป็นสิ่ง หรือเป็นหัวข้อหรือเป็นธรรมะใดๆก็ตามนะคะจะใช้คำว่าวัตถุเพราะฉะนั้นสังคหวัตถุก็เป็นธรรมะที่สงเคราะห์หรือช่วยในการที่จะให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็มี4อย่างได้แก่ทานะการให้1ปิยวาจาคำพูดที่น่าฟัง1แล้วก็อัตถจริยาการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์1แล้วก็สมานัตตาการมีตนเสมอ1 4อย่างนี้ก็คงจะทำให้เรามีความสุขได้จริงๆถ้าเราเป็นผู้ที่มีสังคหวัตถุแล้วก็คนอื่นที่ได้รับ สังคหวัตถุจากเรา เพราะฉะนั้นสำหรับในเรื่องของทานการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ มีข้อสงสัยไหมคะให้ได้ทุกอย่างที่จะเป็นประโยชน์ วัตถุเสื้อผ้าอาหารความรู้ความสามารถที่จะช่วยให้คนอื่น ได้รับสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น เป็นสิ่งที่ดีทั้งผู้ให้และผู้รับ สังคหวัตถุที่สองก็คือปิยวาจาคำพูดที่น่าฟัง เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะคำพูดเนี่ยอย่างที่โบราณว่าปากเป็นเอกเลขยังเป็นรองนะคะคือเป็นโทนี่ก็แสดงให้เห็นว่าความสุขของเราในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับคำที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมาก ถ้าเราได้ยินคำที่น่าฟังนะคะทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าบางคนอาจจะมีความท้อแท้ด้วยโรคภัยหรือว่าอาจจะมีความท้อแท้ในเรื่องปัญหาชีวิตหรือว่า ความน่าเบื่อหน่ายต่างๆเศรษฐกิจรถติดอะไรก็ตามแต่นะคะก็เป็นความท้อแท้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าเราสามารถมีปิยวาจาคือคำที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมีกำลังใจสบายใจ ขึ้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยเป็นคนที่พูดไม่น่าฟังแล้วก็บางคนก็อาจจะรู้สึกตัวแต่ก็ช้าไปแล้วเพราะว่าติดนิสัยเคยใช้คำพูดอย่างนั้นบ่อยๆแต่ถ้าได้ฟังถึงประโยชน์ของปิยวาจาเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นจริงว่า แทนที่เราจะพูดอย่างนั้นเนี่ยเราพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้แล้วก็ประโยชน์ก็มีมากกว่าด้วยคือขณะนั้นจิตใจของเราก็เป็นกุศลและคนฟังก็สบาย มีคำพูดที่ฟังกันสบายทั้งวันเนี่ยก็คงจะดีกว่าได้ยินคำซึ่งฟังแล้วก็ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งสงเคราะห์ให้เราอยู่ด้วยความสุขในวันหนึ่งวันหนึ่ง สังคหวัตถุที่3ก็คืออัตถจริยาการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นนั่นเอง เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็มีน้ำใจที่โต๊ะอาหารยื่นอาหารให้รินน้ำให้ยกข้าวให้หรืออะไรก็ตามแต่เห็นใครทำอะไรของตกเนี่ยค่ะเก็บให้เลยนั่นก็คือการกระทำสิ่งที่มีประโยชน์นี่ก็แสดงเห็นว่า สิ่งที่เราประพฤติในชีวิตประจำวันที่เป็นประโยชน์นั้นมีถ้าเรารู้ว่าขณะนั้นเป็นกุศลจิตแล้วก็ถ้าใครประพฤติอย่างนั้นกับเราเราก็ชอบและในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถจะประพฤติตนเป็นประโยชน์ เพราะว่าชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งก็ล่วงไปทีละขณะทีละขณะจริงๆค่ะ เรียกกลับคืนมาไม่ได้เลยแต่เราได้รับประโยชน์อะไรจากชีวิตขณะหนึ่งที่ล่วงไปแล้ว นี่แสดงให้เห็นว่าเราเสียเวลากับชีวิตที่เป็นอยู่โดยไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมาก ขณะหนึ่งก็ผ่านไปขณะหนึ่งก็ผ่านไปขณะหนึ่งก็ผ่านไปได้อะไรจากแต่ละขณะที่ผ่านไป ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเป็นกุศลนะคะเป็นประโยชน์มากเพราะเหตุว่าขัดเกลาจิตใจของเราให้เบาบาง จากการเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนโลภมากเป็นคนโกรธมากมาเป็นผู้ที่สามารถจะเสียสละประโยชน์ของเราเองด้วยการช่วยเหลือคนอื่น นี่ก็เป็นอัตถจริยา ประการสุดท้ายก็คือสมานัตตาการมีตนเสมอ การมีตนเสมอที่นี่มักจะมีปัญหาเสมอนะคะว่าจะเสมอกันได้ยังไงมีนาย ลูกจ้างกับนายจ้างแล้วก็มีพี่กับน้องบ้างมีพ่อกับแม่บ้างมีฐานะตำแหน่งในราชการต่างๆกันบ้างหรือคนในบ้านของเราเองก็มีผู้รับใช้ช่วยเหลือบ้างและจะเสมอกันได้ยังไง แต่ตามความจริงนะคะการเสมอที่เนี่ยควรจะเป็นเสมอในคุณธรรม ไม่ใช่ในสิ่งที่เรามองจากวัตถุภายนอกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ที่เข้าใจ ทุกคน เหมือนกับที่เราเนี่ยเข้าใจเราเองว่าเราก็ต้องการมีความสุขและก็ไม่ชอบมีความทุกข์คนอื่นต้องเหมือนกันหมดเลยในบ้านไม่มีใครต้องการความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเนี่ยอาจจะต่างกันในชาตินี้นะคะโดยสภาพฐานะความเป็นอยู่หรือว่าโดยความรู้ โดย สัตว์ตระกูลหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วทุกคนมีใจที่เหมือนกันคือมีโลภะก็โลภะชนิดเดียวกันชอบในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสิ่งที่กระทบสัมผัสมีโทสะมีความขุ่นใจก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ต่างกันนะคะนอกจากความคิดของเราซึ่งถือว่าสิ่งหนึ่งเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งถือว่านายจ้างลูกจ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่ตามความจริงถ้าเราเข้าใจชีวิตและทุกคนเหมือนกันเท่ากันค่ะ โลภะก็เหมือนกันโทสะก็เหมือนกันสุขก็เหมือนกันทุกข์ก็เหมือนกัน ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างนี้จริงๆนะคะเรามีใจเสมอ ไม่มีการยกตนหรือว่าข่มคนอื่นหรือว่าดูหมิ่นดูถูกใครเลย และถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจใครได้ด้วยความจริงใจมีความเป็นมิตรมีการที่มีตนเสมอจริงๆไม่มีการสูงต่ำในใจนะคะ อย่างนั้นก็จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยค่ะมีความสุขแน่นอนที่สุดคือเขาทำงานให้เราด้วยความรักเราและเราก็ไม่ใช่ว่า ถือว่าเขาทำงานให้เราโดยที่ว่าเขาได้เงินจากเราแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเพื่อนมนุษย์เป็นคนที่เกิดมาร่วมกันแล้วก็มีสุขทุกข์ร่วมกัน อันนี้ก็คือสังคหวัตถุค่ะ
ทีนี้ก็เกิดความสงสัยว่าปกติเนี่ย ส่วนมากก็ไม่ค่อยจะเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมะในลักษณะของสังคหวัตถุ แต่ว่ามีความต้องการที่จะปฏิบัติธรรมะในลักษณะที่ จะดับกิเลสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปนั่งหรือไปทำสมาธิหรือว่าเจริญวิปัสสนาเลยเนี่ย แต่ถ้าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้ากุศลที่เป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ยังไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้อย่างปกติเนี่ยการที่จะไปปฏิบัติธรรมะที่มีความละเอียดแล้วก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมครับอาจารย์
โดยมากทุกคนจะมีสักกี่คนคะที่คิดจะถึงดับกิเลสเวลานี้ ถนอมกิเลส บำรุงกิเลส ที่จะดับกิเลสเนี่ยคงจะน้อยมากค่ะแต่ตามความเป็นจริงอย่างไรก็ต้องเป็นจริงอย่างนั้นเมื่อยังมีกิเลสมากๆและจะคิดอยากดับกิเลสเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งยังไม่เข้าใจธรรมะตามความเป็นจริง ใช่ไหมคะ ถ้าเพียงแต่ว่าขอให้เข้าใจธรรมะแค่นี้ค่ะยังไม่ต้องไปถึงดับกิเลส เพียงแต่ว่าให้มีโอกาสได้ฟังพระธรรม แล้วก็ให้เข้าใจธรรมะยิ่งขึ้นเรื่องดับกิเลสไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะเหตุว่าเป็นหน้าที่ของปัญญา ถ้าปัญญาเกิดปัญญาเจริญขึ้นจะบอกปัญญาว่าอย่าดับกิเลสก็ไม่ได้ เพราะนั่นเป็นหน้าที่ของปัญญา แต่ถ้าปัญญาไม่มีนะคะแล้วก็ไปอยากดับกิเลสกันไปทำโน่นไปทำนี่ไปทำนั่นก็ไม่มีทางเพราะเหตุว่าปัญญาไม่มี เพราะฉะนั้นที่เรามาฟังพระธรรมหรือเรามาสนทนาธรรมเนี่ยนะคะเห็นหน้ากันบ่อยๆที่นี่เดือนละครั้งเนี่ยก็เพื่อที่จะให้เรามีโอกาสพูดถึงธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ทรงแสดงและเราก็จะได้มีความเข้าใจธรรมะขึ้นเพราะดิฉันรับรองได้แน่ว่าไม่มีใครอยากดับกิเลส แต่เพียงเข้าใจขึ้นนะคะก็เป็นประโยชน์แล้วค่ะ